พนธ์กันเลยนะคะ ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะคะสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
ดีมอน
เป็นไงพี่เสียงไม่ดีเลยเป็นหวัดป่ะเนี่ย
ไม่ได้เป็นเสียงแบบแข็งแรงมากเลยเพียงแต่ว่ามันนอนเยอะไง
โอ้นอนเยอะ
<laughs> นอนเยอะ วันนี้มันไม่มีอะไรไงใช่ไหม
โอ้ ค่ะค่ะ
เล่นกันเองไงเล่นกันเอง
ค่ะ
ก็เมื่อเช้าลงไปก็ไม่หลุด คือถ้าดูเส้นน่ะมันก็ไม่หลุด1,200มันก็ยังยืนได้อยู่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีเฟกก็800ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่หลุด800มันก็เด้งมันก็เล่นกันเองก็เด้งเงี้ยนะฮะ
อืม
มันก็ไม่นับอะไรเพราะว่าคนเล่นไม่อยู่เยอะ
ค่ะ
เดี๋ยววันจันทร์ก็เปิดยังไงเดี๋ยวก็เปิดวันอังคาร <laughs> ต่างประเทศ
ค่ะ ไม่แน่ใจว่าต่างประเทศเขาจะปิดต่อหรือเปล่า
รู้สึกมันจะมีอีกวันนะจันทร์
วันนี้ Good Friday วันศุกร์แล้ววันอีสเตอร์วันอาทิตย์ไม่รู้ว่าชดเชยแบบบ้านเราไหมฮะ
ใช่ รู้สึกว่าอังกฤษจะหยุด
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้ที่อื่นหยุดไหม
อืม
ก็เล่นกันแบบนี้แหละ กินกันฉันพี่น้อง
ค่ะ
ก็ไม่ได้รุนแรงมากนะฮะทีเฟกก็เล่นกันอยู่ประมาณสัก10 จุด 15 จุดอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็เมื่อเช้าลงไปแล้วไม่ลงก็ได้ขึ้นมานะครับแรงขายไม่มีหรอกนะในตลาดหุ้นนะครับ หุ้นก็มาเลือกเล่นหุ้นที่มันมีข่าวหุ้นตัวประจำของสถาบันน่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
ที่เล่นกันอยู่จะมีแบมมีอะไรพวกนี้เขาก็เล่นกันแบบว่าสนุกสนานไหม
อืม
ทองคำก็หยุดเลยมันไม่มีใครเล่นนี่
ค่ะแต่ GO นี่วิ่งเลยนะฮะทะลุ 1,700 ละ GOM นะฮะ บ้านเราตัวบ้านเรา
มันจะเป็นพรีเมียมอยู่ม
ค่ะ
ันก็เป็นพรีเมียมอยู่อะเราให้แนวต้านไว้ 1,700 ประมาณ 1,700 นะหรือ 1,710 นะ
ค่ะ
สำหรับเป็นตัว GO นะ
ค่ะ
คือเวลามันขึ้นมันจะเป็นพรีเมียมเวลามันลงมันก็จะเป็น discount เนี่ยมันเป็นเรื่องของเจ้าที่คือถ้าเป็นขา long อ่ะพวกเราต้อง long แพงใช่ไหม
ค่ะ
แต่เป็นขา short เราก็ต้อง short ต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แต่บางคนก็บ่นอะไรอย่าบ่นเลยนะ ก็ถ้าจะเล่นมันก็ต้องยอมรับกติกาเนี่ยเขาไม่ได้ทำผิดกติกาอะไรใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่
แต่สถานการณ์มันไม่ได้ปกติทุกคนก็ แสดงออกถึงการเอาตัวรอด
ทั้งโลกทั้งโลกนะ
ทุกคนเอาตัวรอดแหละมันก็ทุกคนก็พยายามเอาตัวรอดให้ได้ รอดได้หรือเปล่ามันก็ว่ากันตามฝีมือนะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วขาลงแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครรอดหรอก <laughs> ได้มามันก็เสียไปนะ
อืม ค่ะค่ะ
เสียเร็วมากนะเสียเร็วมากเพราะฉะนั้นเวลาอะไรขาลงก็เล่นน้อยๆนะฮะ จังหวะของการลงทุนมันก็จะเกิดขึ้นช่วงปลายปีปีหน้าอะไรเงี้ย นะก็เป็นการสะสมหุ้นจริงๆจริงๆแล้วก็พูดถึงว่าขาลงอะมันก็ไม่ยากหรอกคือที่มันเป็นคลื่นบีนะมันยังไม่จบหรอกหรือขึ้นต่ออยู่นะ
มีคำถามพอดี
แต่การเหวี่ยงของมันเนี่ยมันทำให้เราแบบว่า
เดี๋ยวมี
ทนไม่ไหวแล้วนึกออกไหม
ค่ะ มีคำถามว่าอาจารย์นิพนธ์คะคลื่นบีเซ็ตต้องขึ้นไปปิดแก๊ปแถว1320ก่อนไหมคะ
มันคนละทฤษฎี
ค่ะค่ะ
ขึ้น B ไม่ได้บอกว่าต้องขึ้นไปปิด gap
อืม
ใช่ไหมคนทฤษฎีอย่าไปปนกันนะฮะ แต่การปิด gap เนี่ยนะฮะการปิด gap เนี่ยก็คือ หลักของการปิด gap เนี่ยพอมันชนะ gap แล้วนะ มันชนะ gap ที่ หนึ่งตอนนี้มันชนะ gap มาที่1187นะฮะ1187มันชนะมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นไปที่1,300 1299.77นะฮะ มันก็จะบอกว่าที่ถามมาเนี่ยมันถึงจะบอกว่ามันจะไปปิดแถวนั้นนะฮะ มันเป็นทฤษฎี gap คือแนวต้านนะ แต่ถ้าเป็นขึ้น B ขึ้นถึงไหนเนี่ยมันต้องบอกว่ายังขึ้นอยู่ในทุก time frame time frame week ยังขึ้นอยู่นะลักษณะการขึ้นก็เป็นขึ้น B อยู่คือขึ้นนะฮะลงมี volume ขึ้นไม่มี volume วันมีวันไม่มีสลับไปสลับมานะฮะ คืออย่าเอาไปพันกันขึ้น B เอาไว้นับว่ามันเป็น A B แล้วเดี๋ยวมันต้อง C แค่นั้นเองนะฮะแต่ถึงไหนเนี่ยคนละทฤษฎีนะ
Time Frame Week นี้ยังต่ำอยู่ทุกเส้นอยู่ใช่ไหมฮะ
ดู ใช่ ใช่อย่างน้อย MACD มันต้องไปตัดสัญญาณมันนะใช่ไหม
อ๋อแม่ดียังไม่ไปตัดนะฮะ
มันต้องไปตัดถ้าไม่ตัดมันก็ยังไม่นับ B อ่ะนะ
อ๋อต้องตัดให้ได้
มันต้องนับตอนที่ MACD มันตัดสัญญาณมันถึงจะนับ B มันใหญ่ไกลอ่ะถูกไหม
เออใช่ใช่เห็นภาพแล้วฮะ
มันไกลมากใช่มันใหญ่ไกลมาก คือเราดูแค่ตัว oscillator อย่างเดียวไปดู MACD แหละนะฮะปกติแล้วถ้าเป็นคลื่น
ค่ะ
B อ่ะมันจะตัดได้ก่อนหน้านั้นน่ะมันไม่เคยเลยนะตอนมันทำ A อ่ะมันก็ลงมาได้ตลอดลงตลอดเลยเราก็อาศัยดูตัวนี้บอกว่าเฮ้ย A ยังไม่จบ A ไม่จบ จนมาเราก็ต้องกลับไปดู day ก่อนนะพอไปดู day เราจะเห็นว่าพอ MACD ของ day มันตัดสัญญาณเราบอกอันนี้มันเข้า B แล้วนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแนะนำเราจะแนะนำตามสัญญาณทางเทคนิคนะครับ อันนี้ B เนี่ย
ค่ะ
B ใน B ของ V เนี่ยมันจะเป็น A B C X A นะแล้วเป็น
อืม
B แต่ใน B ของ day มันจะเป็น A B C X A B C X A B C มันไหล X A B C แล้วออกไหมฮะ
ค่ะ
มันจะนับไม่เหมือนกันนะฮะ คือนับเรานับมาจาก 1,850 เนี่ยนะฮะมันจะได้ขึ้นไม่เหมือนกันแล้วถ้านับ120อะโอ้นับไม่ไหวนะมันละเอียดมากนะ นับจนงงอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว120เนี่ยมันก็ขึ้นหนึ่งมันก็ประมาณ2วันขึ้น2วันลง2วันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทั้ง ทั้ง ถ้างั้น B ต้องจับอะไรดีที่สุดนะถ้าคลื่น B ค่ะ
คือ B มันจับ volume ก่อนว่าเวลามันจบ 1B เนี่ย
ค่ะ
volume มันจะเยอะนะแล้วมันจะมีการปรับฐาน1ครั้งนะ
อืม
ตอนนี้พอมันขึ้นไป เป็นผมนับเป็น 3B แล้วกันนะ volume มันจะหายตามทฤษฎีหัวตูด volume มันจะน้อย แต่ใน 1B นะ volume ยังเยอะอยู่นะ
ค่ะค่ะ
2B พอ 3B น่ะเราจะเห็น volume แบบอ้าว volume หายไปไหนอย่างเนี้ยถ้าแถวนี้เป็นหัวของคลื่น
ค่ะ
A เนี่ยนะของ
ค่ะ
A ก็คือ 1B แล้วกันนะจริงๆที่เหลือไว้คณะเป็น
ค่ะ
A นะ
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยก็คือว่า มัน8-9 หมื่นล้านเนี่ยไหม
ค่ะ
แต่ก็หมื่นล้านเนี่ยพอเนื่องจากว่ามันเป็นการขึ้นลักษณะแบบเนี้ยถามว่าใครจะไปกล้าตามกับมันใช่ไหม แต่แถวนี้ใครจะกล้าเงินเข้าไปทุ่มใช่ไหมแล้วในเงินของตลาดเนี่ยมันก็ไม่มีอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นการขึ้นของมันเนี่ยมัน จะปรับฐานมาคราวนี้มันก็ต้องพยายามขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่ทำ new high พอทำ new high มันก็ยิ่งไม่มีใครกล้าตามถูกป่ะ ใครจะตามอ่ะสภาพภาพข่าวแบบนี้เพราะคนส่วนใหญ่เล่นหุ้นตามข่าวใช่ไหมก็ไม่มีใครตามพอไม่มีใครตามปุ๊บเนี่ย คลื่น B ที่3เนี่ยมันก็จะแสดงออกมาโดยสัญญาณที่มันจะ volume น้อยนะ volume น้อยดู volume ได้อย่างเดียวเลยเพราะว่าดูเครื่องมืออย่างอื่นอย่าง RSI อะไรพวกนี้อย่าจะไม่เข้าเขต overbought นะ หรือจะเราอาจจะสังเกตการจบของมันเนี่ยนะครับ ตรงที่ MACD week ตัด signal ขึ้นอันนี้ต้องเตรียมระวังหรือว่า MACD ของ day เนี่ยนะมันกำลังจะตัด zero ขึ้นไปอย่างเงี้ย คือต้องสังเกตพวกนี้เอานะฮะ
ค่ะ
ดู volume นะแล้วก็สังเกตพวกนี้เอาก็พอที่ โดยทั่วไปอะโดยพอร์ตใหญ่จะไม่เล่นหุ้นขึ้น B ผมบอกว่าแบบนี้นะเพราะมันเล่นเยอะไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคือพอร์ตเล็กๆมันก็เล่นได้นะ
อืม
แต่พอร์ตใหญ่พอเล่นเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้นะมันไม่มี volume ออก ครับเพราะขึ้นที่ลงมาจาก 1,850 เงินไหลออกจากตลาดตลอดนี่ต่างชาติขายไป 620,000 ล้านเลยนะ ขายตลอดนะ ขายตลอดเพราะฉะนั้นเราตอนนี้เราก็เหมือนว่า
ค่ะ
เราขึ้นมาเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะขาย
ค่ะ
แล้วเราก็ยังพอมีตังค์อยู่ว่างั้นเถอะนะเศรษฐีมีทุนสำรองระหว่างประเทศเยอะอะไรเงี้ยนะ
อ่ะทีนี้ โอเคภาพเซตพี่นิพนธ์ก็เป็นคลื่น B นะฮะและเป็นคลื่น B ในจุดนี้ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะ
ใช่ ยังไม่จบ ที่ไม่จบ
ไม่จบ ยังไม่จบนะอาจจะต้องกลับหัววกถอยลงมาอีกทีนี้ไปดูในส่วนของหุ้นนะคะพี่นิพนธ์ขออนุญาตเข้าไปดูหุ้น
ใช่
วันนี้หุ้นที่เข้ามาแรงก็คือ
อ่าฮะ
Gulf Energy นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ในมุมของพี่เอง
กัฟเอเนจี
ในมุมของพี่นิพนธ์เองมองการขึ้นดันของ Gulf Energy เพื่อไปแตกพานี้เป็นยังไงตอนนี้ค่ะ
ก็ถ้าเป็นกัสก็เป็นขึ้น B นะครับก็เป็นขึ้น B อยู่
ค่ะ
แล้วก็การขึ้นมาแถวๆนี้กัสก็ยัง volume ก็สูงกว่าหัวก่อนเนี่ย 4,500 นะฮะ หัวนี้ขึ้นมาคือ7,100นะฮะก็แสดงว่ายังขึ้นต่อได้อยู่นะฮะแต่การขึ้นต่อวันนี้ก็
ค่ะ
volume จะ 3,500 ใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะเราก็ตามดู ไปมันจะมีประเด็นปัญหาคุณม่อนว่าเอ้าแล้วมันจะขึ้นถึงไหนเลยนะใครก็อยากรู้นะ
ค่ะ
ใครก็อยากรู้เราก็รู้ที่แนวต้านสำคัญ 168.5 173 เนี่ย 173 ที่พอผ่านไปได้แล้วเนี่ยก็ให้ดูแนวต้านต่อไปแถว 180ก็186นะฮะแล้วก็ตามดูสัญญาณ reversal สัญญาณกลับตัวลงอะไรเงี้ยนะคืออย่าไปเอาข่าวมาเกี่ยวเอาเรื่องพวกนี้มานะฮะ
ค่ะ ตัว indicator ใช่ไหม
ก็ต้องตามดูไปเรื่อยๆจากวันนี้เมื่อวานวันก่อนมันเป็นแท่งเขียวนะ volume มัน7,100พออีกวันหนึ่งนะครับวันพฤหัสมันลงมาแต่ volume มัน 2,300วันนี้มันขึ้นมา volume มันก็ตามขึ้นมาอีกนะอย่างเงี้ยนะมันสูงกว่า 2,300 เนี่ยก็เราก็ถือต่อนะเราดูตามดูแท่งเทียนไปทีละแท่ง
แท่งยังใหญ่ๆอยู่สีเขียว
เพราะฉะนั้นถ้าเรา run มาจากข้างล่างมันไม่มีปัญหาไงเพราะว่าข้างล่างมัน113นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับแล้วถ้ามันขึ้นมา178ดูเรานั่งนึกดูเด็ก3 สัปดาห์แล้วต้นทุนเขา113แล้วต้นทุนเรา178เนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็ไม่น่ามัน ก็คือว่ามันไม่น่าซื้อออกไหมฮะ แล้วก็รอจังหวะที่จะขายนะว่ามันขึ้นมาเป็นการเก็งกำไรนะ
ก็ดูแท่งเทียน
แล้วแถวนี้แหละแถวนี้เราต้องแถวนี้ก็บอกแถวนี้แต่ก็ต้องดู volume กับแท่งเทียน
ค่ะค่ะได้ค่ะโอเคนั่นก็คือหุ้นกราฟที่แรงมากในวันนี้ส่วนกลุ่มน้ำมันปตท.พวกนี้ล่ะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ปตท.เนี่ยคือสำหรับคนที่ขายตามเรามาแล้วเนี่ยแล้ววันนี้ volume มันน้อยแล้วมันเป็นแท่งเขียวเนี่ยมันก็บอกว่าได้ซื้อกลับก็ได้นะอะไรเงี้ยเข้าใจไหมฮะ
อ๋อ
ถ้าคุณขายไปแล้วตามช่างที่ผมบอกเฮ้ยคุณม่อนวันนี้มันควรจะขายนะถ้าขายมันก็38สลึงใช่ไหม แล้วเรากลับมาซื้อใหม่36มันไม่ถึงว่าคนที่เทไปแล้วจะมาซื้อกลับใช่ไหม มันก็ได้ส่วนต่าง2 บาทใช่ไหมคุณม่อน
อืม
แต่มันไม่ใช่ว่าคนจะเข้ามาซื้อใหม่เข้าใจปะ พอเข้ามาซื้อใหม่เนี่ยในตัวสัญญาณพวก oscillator มันบอกมันยังปรับฐานไม่จบนะ
ค่ะ
แต่วันนี้ถ้าตามทฤษฎีของเราเนี่ยลักษณะเป็นแท่งแดง3แท่งลงมาแล้ว volume หายแล้วก็มาเป็นวันนี้เป็นแท่งเขียวเนี่ยมันบอกมันเป็นสัญญาณซื้อสำหรับการที่จะวิ่งขึ้นต่อไป เราอ่านตามสัญญาณตามเทคนิคถูกไหมฮะ
ค่ะ
ว่ามันบอกแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขึ้นต่อไป ที่ 38.75 อีกทีนึงมันก็มีนะครับแต่ให้ระวังว่าการปิดแกปของปตท.เนี่ยอันนี้มันจะเรียกว่า exhausting gap ไม่ใช่หรอก exhausting gap เนี่ยปกติแล้ว 2-3 วันมันต้องปิด อันนี้มันเป็น falling gap อยู่ดีแหละนั้น falling gap ได้ปิดแล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะมีการ ปรับฐานลงนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะนั่นก็เป็นไอเดียของพี่นิพนธ์ซึ่งนักลงทุนก็จะได้เอาไปประกอบในเรื่องราว
ใช่ เราดูเทคนิคตาม
ของข้อมูลนะจะ
นะ
ได้ทำความเข้าใจในการอธิบายนั่นเองสำหรับท่านที่เคยเรียนกับพี่นิพนธ์แล้วจะเข้าใจในวิธีการอย่างชัดเจนเลยนะฮะในเรื่องราวของวอลลุ่มที่พี่นิพนธ์พูดถึงนะฮะในส่วนของ ตัวปตท.กับ Gulf Energy นะฮะ
นะฮะถ้าเราดูแบบคือเราไปติดภาพแบบเดิมว่าเฮ้ยเราจะซื้อหุ้นตามแนวรับขายหุ้นตามแนวต้านนะ
ค่ะ อืม
อันนี้เราพูดถึง price ราคาอย่างเดียวนะแต่เราไม่เคยไปตรวจสอบว่าเฮ้ยมันไม่ถูกนะมันไม่เป็นวิธีที่มันไม่ได้
ค่ะ
work อ่ะ
ค่ะค่ะ
คือเราก็ต้องรู้แต่เรารู้คำว่าเทคนิคเนี่ยมันมาตั้งแต่ volume ใช่ไหมแล้วก็จะมีเรื่องของแรงซื้อแรงขายเป็นดูอย่างปตทเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
demand supply ดูแบบนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้ว ก็มาดูสัญญาณทางเทคนิคของมันนะ แล้วก็ไปถึงว่า Dow Theory ว่าอะไรไปถึงว่า Elliott Wave ว่าอะไรจะไปทีละ step นะฮะ
ค่ะค่ะ
เป็นแบบนี้
โอเคอ่ะ
มันไม่ใช่พูดถึงแนวรับแนวต้านแล้วซื้อขายหุ้นแล้วชนะมันเป็นไปไม่ได้
ได้ได้ค่ะ ค่ะ ต้องดูหลายแบบ
ต้องดูเทรนด์ก่อนแหละเทรนด์ตอนนี้ปตทก็บอกว่ายังขึ้นอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
บอกแค่นั้นนะครับ
อืมอ่ะ
แต่ไม่ได้เสียเทรนด์เป็น
ทีนี้เนี่ย ค่ะ
ตั้งแต่ขึ้นมาจากล่างยังเทรนด์ยังไม่เสีย
ตั้งแต่23 24 25
ถูกฮะเทรนด์ยังไม่เสียแต่พอเรารู้ว่าขึ้น
29 30
B เนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็รู้ว่าอ๋อแถวข้างล่างเราไม่ได้ซื้อเรามาซื้อแถวเนี้ยเราเสียเปรียบนะเพราะว่าพอ
ค่ะ
B แล้ว C นะพอ C แล้วสลุด25แล้วทำไงใช่ไหม
ค่ะ
มันก็คือบอกว่าไม่ต้องซื้อแต่คนติดอยู่นะก็ต้องทำใจค่อยๆขายออกมา
ค่ะค่ะ
เรากลับย้อนไปสิว่าปตท.ลงมาจาก52นะที่ผมจำได้ผมก็แนะนำว่าหลุด52แล้วจะเป็นขาลงละ
ค่ะ
แล้วมันรอมาปีกว่านะมันถึงลงมาตรงนี้นะใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะอ่ะ
แล้วตอนนั้นทำไมเราไม่ขาย17ทำไมไม่ขายเด้งขึ้นไป52ให้ตั้ง2ครั้งทำไมไม่ขายสุดท้ายถ้าขายไป52ลงมาซื้อ25มันดีกว่าไหม
อืม อ่ะ
เนี่ยช่วยเทคนิคมันจะช่วยเราก็คือดูแค่เทรนด์อย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะทีนี้ในส่วนของตัว CDM ในการถือ position ไป หรือยังไงกรอบของมันนะคะรอบนี้ค่ะ
มันคือเมื่อเช้าผมย่อลงไปเนี่ยมันก็บอกแล้วว่ามันก็เป็นย่อ long ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ใน Morning Brief ก็จะบอกว่าย่อ long stop loss
ค่ะ
800นะ stop loss 800อ่ะนะ พอมันย่อลงไปเมื่อเช้ามันก็เป็นย่อ long นะฮะ
ค่ะ
คือระบบมันยังเป็น long ย่อ long สมมติเรา long มาอ่ะ8 807 810อ่ะตอนนี้ทำไงอยู่นะก็เราจะปิดก็ได้817 824เยอะไหม10สัญญาเนี่ยนะก็ได้ประมาณถ้าทำ10สัญญาก็ได้ประมาณ 30,000อ่ะพอไหม
ค่ะ
พอก็ออกไปนะแต่ถ้าจะลุ้นต่อก็ถือได้ไม่เป็นไร
ค่ะค่ะ
ย่อลอง แต่ไม่ได้การันตีว่าวันจันทร์ลงมาจะไม่กระโดดลงมาอีกเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
แต่เมื่อวานถ้าฟังผมมาผมก็บอกว่าเฮ้ย short จะถือต่อก็ได้นะแต่ย่อลงไปถ้าไม่หลุดนะมันต้องจบนะ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะอ่ะสุด
เพราะว่าตลาดนี้เขาไม่ยอมลงนะ
ค่ะค่ะ
เขาไม่ยอมลงนะ
ค่ะ
พอเขาจัดการเรื่อง short sell ได้แล้วเนี่ยเขาจะขึ้นอย่างเดียวเขาจะไม่ยอมลง
ค่ะ ค่ะ
เราต้องตามตลาดนะเราผิดทางเราอาจจะไม่ชอบนึกออกไหมคุณม่อน มันตลาดเนี่ยเราต้องตามมันนะเราไม่ใช่ตามใจเราแล้วเราไม่ต้องไปบ่นหรอกว่าคนนู้นทำวุ้นอย่างนี้ส่วนใหญ่คนที่บ่นก็คือว่าผิดทางอ่ะผิดทางอ่ะเมื่อตัวเองคิดว่าจะลงแต่มันขึ้นเนี่ยก็จะบ่นแล้วทำไมมันไม่ยุติธรรมนะลองทำถูกทางเนี่ยมันไม่มีบ่นหรอก
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้มันยังขึ้นอยู่
อ่าได้ค่ะ
ทองก็ยังขึ้นอยู่
อ่าทองเป็นยังไงบ้างคะ
หุ้นเนี่ยก็ยังขึ้นอยู่ทองก็ขึ้นบีเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นบีเหมือนกันก็ยังตอนนี้เขาก็หยุดอยู่เขาก็หยุดต้องรู้ยแบบไปต้องไปก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะ พอจับได้ถ้าไม่หลุดดู643ก็ยังไม่เป็น short ฮะ ก็เป็นย่อ long นะแต่จะ long ไหมไม่รู้เหมือนกันจะไป long จะไปย่อ
ค่ะ
long ทำไมมันก็ยากเย็นพอสมควรเพราะว่าพอเขาเอาพรีเมียมกับพวกนี้มาเล่นใช่ไหม มันวิ่งแบบว่าไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกับก่อนที่จะเกิด crisis เนี่ยพอมันจะเป็นระบบของมันที่วิ่งอิงกับตัวของ spot เนี่ยเป็นระบบใช่ไหมแต่ตอนนี้มันวิ่งแบบสเปซสปา
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะ
มันก็ยากสองชั้นนะ
มีกรอบเป็นยังไงไหมฮะสำหรับทอง
ทองก็ถ้าดูในตัว spot นะฮะ
ค่ะค่ะ
spot ของทองคำก็จะเป็นเราดูแนวรับเนี่ยก็คือ1642ที่เป็นแนวรับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แนวต้านก็จะเป็น17 1702
1702 1642อ่ะ
สามารถวิ่งขึ้นไปที่1702ได้
ค่ะค่ะได้ค่ะ กลยุทธ์ก็ตามนั้นแล้วแต่ใครจะเปิดหน้าไหน
ยังเป็นย่อ long อยู่
เป็นย่อลอง
จะเป็นย่อ long ย่อ long น้อยๆสัญญาเพราะว่ามันอยู่ข้างบนละเป็นขึ้น
ค่ะ
B เหมือนกันนะอยู่ขอบบนเหมือนกันแต่ไม่ต้องตกใจนะทะลุ1702เนี่ยก็ยังเป็นคลื่น B นะครับแต่ถ้าขึ้นทะลุ1702ไปขึ้น B ขึ้น C เนี่ยนะ เดี๋ยวมันจะทำอาจารย์อะไรบางอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยตามดูนะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับคือคลื่นเนี่ยก็คือนับไปให้มันครบนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วพอวันหนึ่งเราดูอ๋อมันครบแล้วเนี่ยอ๋อคลื่น B มันมีหลายแบบนี่มันทำนิวไฮก็ได้นี่ใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะค่ะได้ค่ะ
มันจะเข้าใจมันเอาไว้ที่หลังอย่าไม่ใช่เอามานำ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับดี
ค่ะคุณนิพนธ์ได้พยายามอธิบายมีนักลงทุน ลดแถบชื่อจอลงได้ไหมเมื่อสักครู่มีคนบอกว่าขอชื่อได้ไหม ทีนี้วิธีการตามรายการพี่ม่อนนะฮะนักลงทุนก็ต้องฟังนะแล้วหลับตานึกถึงภาพ เป็นไงบ้างต้องมีเขาเรียกว่าตั้งใจนิดนึงอย่าฟังหูซ้ายทะลุหูขวาล่ะ กราฟอะไรอะไรต้องเขาเรียกว่ามอนิเตอร์กันต่อท่านถึงจะได้เห็นภาพนะมีบางท่านบอกว่า พี่ม่อนไม่เห็นชื่อแต่บางท่านไม่เอาชื่อจะดูกราฟเห็นปะ <laughs> ความต้องการไม่เหมือนกันดังนั้นเองในการติดตามรายการนะใจเย็นๆแล้วก็ต้องรีบมาฟังเลยมันจะได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วอยากฟังต่อเนื่องแบบไหนถ้ากดปึ้งแล้วก็รายการพี่กด follow ติดตามนะฮะมันก็จะวิ่งมาเวลาพี่ม่อนมาแล้วปึ้งขึ้นมาเลยนะฮะก็จะได้ไม่พลาดนั่นเองนะคะนักทุนหลายๆท่านอ่ะไม่เป็นไรเข้าใจเดี๋ยวพี่ม่อนจะพยายามเอาข้อมูลมากมายหลากหลายมาฝากนักลงทุนนั่นเองนะคะเอาล่ะในช่วงนี้เราจะพักสักครู่ในช่วงหน้าติดตามกับ The Ghost ค่ะ